สถานะตอนนี้ ฉันกำลังตกหลุมรัก คนที่ฉันรัก เข้าไปเอง ต้องอยู่กับเวลาที่ต้องค้นหาใจตัวเอง ว่าเราจะหยุดเอง
ค่ะก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่อง The Umm Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะอุ้มก็จะมาสอนแต่งวิดีโอในแอป CapCut นั่นเองนะคะ ก็คือเพลงสถานะตอนนี้นะคะ ทุกคนก็กำลังบูมใน TikTok มากเลยนะคะ ก็จะมาตัดต่อให้เนาะก็แบบอยากใช้ภาพเยอะๆก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่อุ้มก็ลงใน TikTok ไว้แล้วแหละทุกคนก็ใครไม่อยากดูคลิปยาวๆแบบใครมือโปรเราก็สามารถไปดูได้ที่ TikTok อุ้มได้เลยนะคะ เพราะว่าอุ้มก็ลงไว้ให้แล้วเนาะว่าแบบใช้กี่รูปกี่วิอะไรอย่างนี้ แล้วก็ใช้เอฟฟงเอฟเฟกอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ อย่างแรกนะคะ ทุกคนก็จะต้องไปเลือกรูปมาทั้งหมด สิบสาม รูปภาพนะคะ จะเป็นรูปแรกจะเป็นวิดีโอก็ได้ หรือรูปแรกวิดีโอ รูปสุดท้ายวิดีโอก็ได้นะคะ เราจะใช้ยังไงก็ได้เนาะ แต่ว่าในระหว่างรูปที่สองลงมาเนี่ยจะต้องเป็นรูปภาพนะคะ รูปแรกจะเป็นวิดีโอก็ได้ แล้วแต่ทุกคน ก็อุ้มก็ไปเลือกมาแล้วแหละ สิบสาม รูปนะคะ ก็อันนี้เป็นพี่ชายอุ้มเลยเอารูปคู่มาเนาะ ก็ให้ทุกคนนะคะมาเลือกที่รูปแบบนะคะ เราก็เลือกอัตราส่วน เก้าต่อสิบหก นะทุกคน ก็ขยายรูปให้มันพอดีกับวิดีโอได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะไม่ขยายก็ได้ แล้วแต่ทุกคนเลยแล้วเราก็จะลบลายน้ำข้างหลังออกนะคะ CapCut เราก็จะมาเพิ่มเพลง อันนี้อุ้มเพิ่มเพลงมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็รูปแรกหรือวิดีโอแรกนะคะ จะใช้เป็น สี่จุดแปด นะคะทุกคน เดี๋ยวอุ้มขึ้นด้านข้างมาให้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวอุ้มก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อแบบทุกคนจะได้แคปไว้ด้วยนะคะ อะไรอย่างนี้รูปแรกนะคะ ก็แตะมาเลยที่ Animation นะคะ เราก็เลือกเป็นเข้า ทุกคนก็หาคำว่าเลื่อนขึ้นนะคะ ทุกคน แบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนวีไปให้สุด คืออันเนี้ยทุกคนสามารถแบบเป็นเบอร์เปิดก็ได้นะ จริงๆ แบบ เอฟเฟกต์ นะคะ เอฟเฟกต์วิดีโอ มันจะมีแบบเบอร์เปิดนะคะ ทุกคน อันนี้เบอร์ปิดมันจะมีเบอร์เปิดกับเบอร์ปิดนะทุกคน อันเนี้ยมันก็จะแบบ ดูแบบเออมีอะไรนะคะ นะคะ อันที่สองก็จะเป็นลูกตุ้มหนึ่งทั้งหมดเลยนะคะ ไล่ลงมาเลยเนาะ เดี๋ยวอุ้มขอแบบ ทำเร็วๆแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นดู ถ้าแบบอยากจะเพิ่มอะไรก็สามารถเพิ่มได้นะคะ แบบนี้นะคะ หรือว่าแบบรูปแรกใครจะแบบตรงตึ้งเนี่ยมันจะมีตึ้งนะคะทุกคน ก็แบบจะใช้เป็นเอฟเฟกต์อันนี้ก็ได้นะ นี่นะคะ แล้วเราก็กดส่งออกได้เลยนะคะทุกคน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะทุกคน แบบ ตัดต่อง่ายมากๆนะคะ ใครแบบใช้รูปเยอะอะไรเงี้ยเนาะ แล้วมันก็จะมีในแม่แบบด้วยนะทุกคน เนี่ยสถานะตอนนี้ฉันกำลังตกตกหลุมรักนะคะทุกคนก็แบบพิมพ์เข้าไปหาได้เลย มันจะมีแบบ รูปเดียวทั้งนั้นเลยนะคะ แบบ มันมีหลายแบบอะทุกคนก็ไปเลือกเลือกดูได้นะคะ แต่ว่าถ้าแบบอยากใช้รูปเยอะๆก็ตัดตามอุ้มได้เลยนะคะ ก็ ไว้เจอกัน คลิปหน้านะคะทุกคน อยากให้ตัดต่อเพลงอะไรก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะคะ